แนนสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดไอ้เข้ crocodile ว้าว สีเหลือง สีฟ้า blue green สีเขียว yellow สีเหลืองได้สีอะไร ว้าว yellow crocodile yellow นะครับ เป็น crocodile สีเหลืองนั่นเอง โอ้ นี่ประมาณนี้ ตัวต่อไปก็ elephant ช้าง orange สีส้ม orange elephant ช้างสีส้ม มีไฟที่ตาด้วย เห็นไหมครับ ต่อไป อันนี้เรียกว่า Brachiosaurus dinosaur pink สีชมพู Pink dinosaur ไดโนเสาร์สีชมพู นี่ duck เป็ดนะครับ ว้าว yellow สีเหลือง ว้าว ต่อไป frog เจ้ากบนะครับ ต่อไป dragon มังกรนะครับ มีลูกด้วยนะสิ จ๊ะเอ๋ Rat โอ้ แล้วก็จะตัวสุดท้าย Dinosaur Tyrannosaurus โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย